สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในรายการ KLPPKS อ่านะครับผมแล้วก็มีแขกเอ้ยแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือคุณนิกนะครับจากเออจากเฮลไนเซอร์ทุยไม่ใช่ครับ
หุ้ย
จาก NikGamer นะครับผม
นะครับ สวัสดีครับตะกี้กูก็เพิ่งอัดไปนะครับ
คือเนื่องจากเนี่ยผมเพิ่งแก้ปัญหาได้นะคะ ซึ่งลืมจากคลิปก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่านะฮะเอ่อ
ไม่มีเสียงครับ
คลิปโปรเจกต์ on minecraft ลองวาเนี่ยผมจะไม่มีเสียงผมนะครับ ซึ่งผมลืมเปิดไอ้เอ่อ record
Record Internal
external input นะครับเพิ่งก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้ตัวทั้งเสียงและก็ทั้งหน้าจอที่ไม่เต็มนะครับ โอเคฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซฟ
เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟไม่ได้เซฟ
เซฟเผลอพูดเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟชื่อ
ดีนะ
New New Zealand หรือ New Zealand สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะฮะซึ่งเป็นบ้านเล็กๆนะครับ
New Zealand
ก็จะเป็น
เอ้า สรุปว่าเป็นคนไทยหรือคนลาวเนี่ย
ไม่ มันก็ต้องพูดเสียงแบบแปลกๆ ก็ต้องสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ไม่ต้องเก๊กเสียง
โอเคนะฮะ ซึ่งฮะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเรานะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้จะเน้นหนักไปทาง
ซึ่งโดนเกลียนไปนะครับ
อ่า ใช่ครับ ซึ่ง ซึ่งจะเน้นหนักทางการปลูกพืชผักผลไม้ แล้วก็สัตว์ไข่ไก่อย่างนี้นะครับ
ไหนว่าผลไม้กูยังไม่เจอเลย
เออ ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นกล่องอาหารนะ อันนี้เป็นกล่องทั่วไป อันนี้เป็นกล่องแรกนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นกล่อง ขายของ
ขายของ
ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น เอ่อ ข้าวครับ
แร่ที่ผมขุดทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ฟาร์มข้าวครับ แล้วก็อันนี้เป็น โอ้ ไผ่ใต้ดินซึ่งโตแล้วสองอันนะแล้วก็ทับโพ
ไผ่ใต้ดิน ซึ่ง ซึ่งผมก็ได้เก็บไปประมาณสี่กว่าอันแล้วนะครับ
โอเคนะฮะ ซึ่ง ก็ต้อง วันนี้เราก็เนื่องจากคุณนัทเฮลไนเซอร์เนี่ยได้ไปแล้วนะครับ ไปอ่านหนังสือ
เขายังไม่ได้ไปครับ
แต่ยังอยู่ในคอล
เออ
คุณ เออตะกี้ผมฝากโปรเจกต์ให้คุณนิกไปแล้วนะฮะ คุณนิกมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมของผมไหมครับ
Dead Space หนึ่งครับไม่ใช่เกือบพูดสามแล้วตะเกะ
ครับผม อ่าแล้ว channel คุณนิกนี่
นะครับซึ่ง
cast เกมมานานหรือยังเนี่ย
คือเกม อ๋อ ผมเปลี่ยน channel มาสาม channel แล้วนะ
ผมรู้ ผมรู้
เปลี่ยนมาสามแล้วนะตอนนี้
โปรเจกต์ล่าสุดของเขาก็คือโปรเจกต์ Dead Space
Dead Space
หนึ่ง นะฮะ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ตอนที่เท่าไหร่ครับ
part สามครับ
part สามฮะ
จบ chapter หนึ่งนะครับโคตรดีใจเลย
เอ้าสาม part นี่จบ chapter แรกเหรอ
เออ
อ่ะ จริงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยเฮ้ยกระดูก
เฮ้ย
กระดูก
อู้ อ่ะฮะ ก็คือ
โอ้โหดาบขึ้นสนิม
จริงๆเขาเนี่ยถึง part สามแล้วแต่เขายังไม่ได้อัพนะฮะ part part
เฮ้ยฟรีอัพแล้วฟรีอัพ
เอาอัพเหรอ part สาม
เออ
part สามก็ผมไปอยู่ด้วยใช่ปะ part สามผมไปด้วย
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ไปเล่นนะฮะมามา Skype เฉยนะฮะ
อืมเออ เขาก็เล่น Call of Duty วงเล็บของเถื่อนนะฮะ
เอาเครื่องผมของเถื่อนเยอะฮะเพราะ
เออ
พอดีเพิ่งลงมา
ปากคายสามยังมีเลย ฮะ
Far Cry สาม Crysis สาม Dead Space สาม เออใช่พี่ผมมี Dead Space สามวัน มามาต่อกันตะกี้ไปเผลอหน้าจอมันไปอัด Skype เฉยเลยนะครับ ลืมดูด้วย เล่าใหม่ เล่าใหม่ ต้องเล่าใหม่หมดแหละ ไม่ต้องมั้ง
ถึงไหนแล้ววะ
ถึงอ่าเอาตอนเกรียนบ้านแล้วกันครับ
เออมันเป็นบ้านนะ
ก็คือบ้านเราเนี่ยถูกเกรียนไปเมื่อประมาณ
เฮ้ยไก่
สี่สิบนาทีก่อนนะครับ
ไข่โนไม่
เสร็จแล้วประมาณบ่ายสามสี่สี่โมงอ่ะเขาก็มาสร้าง ตอนแรกเนี่ยบ้านจะเป็นรั้วรั้วใช่ไหม รั้ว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 
อืม ไม่มีไก่เกิดสักตัวนึง
ไม่มี ไม่มีไก่ มีแต่วัว แล้ววัวก็หายไปแล้วนะฮะ ซึ่ง
วัวหาอะไร
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงตอนบ้านเก่า ตอนแรกมันมีวัวอยู่แล้ววัวก็หายฮะ
อ๋อ
อันนี้บ้านใหม่ก็ ไม่ได้บ้านใหม่ ที่เดิมเลยฮะ แต่รื้อทิ้ง
ที่เดิม
แต่
ที่เดิมผมคนลื้อ
ขุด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  ผมผมกับคุณนิกช่วยรื้อ
เอ้ยผมเนี่ย ผมกับกาล็อกอะช่วยลื้อแล้วผมอะคนเป็นคนสร้างคนเดียวเลย
สร้างบ้านส่วนผมก็
บ้าน บ้านตัวบ้านผมคนสร้างแต่ไอ้ที่ทำฟาร์มเนี่ย
ทำ ผมสร้างกับคุณ
แกล็อกมันทำ
ส่วนสัตว์
แต่ถ้าเกิดไอ้ฟาร์มใต้ดินเนี่ยอันเนี้ยผมกับกาล็อกช่วยขุด
ครับผม แล้วฟาร์มวัวเนี่ยก็ใช้ เชือกลากวัวเข้า เข้ามาข้างใน
นะครับแม่งกว่าจะลากเข้ามาได้เนี่ย
เสาเสาตรงนี้เนี่ยเอาไว้เอาไว้เอาเชือกมาแปะไว้ฮะ
น้ำตาแทบ
ถ้ามันอยู่ข้างใน
นะฮะ อือฮึ
ซึ่งวัวมันก็โตทุกตัวแล้ว
ใช่แล้วผมก็จะทำการ เอา ให้มันแดก
มันกินอะไร
ซ้ำมันซะ
โอเค ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอไปเชือดวัวทิ้งตัวหนึ่งก่อน
เชือดวัวทิ้งเหรอ
เออ
ฆ่าแล้วเสียตังค์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะวัวไม่เสีย
อันนี้คือการหาอาหารใช่ไหม
อ่ะฮะ
ฆ่าเลยฆ่าแล้วฆ่าแล้วพอ
อ๋อเสียใช่ป่ะ
ฆ่าแล้วพอ ผมว่าเพาะหมูดีกว่า เพราะหมูไม่ ไม่ ไม่โดนหักเงิน ผมว่าวัวเนี่ยเอาไว้กินนมเนื้อ เอาไว้นม
อ๋อให้เกิดสัตว์ที่เราเลี้ยงอ่ะ สัตว์ที่เราเลี้ยงแล้วฆ่า น่ะเสียตังค์แต่ถ้าเกิดไปฆ่าข้างนอกอ่ะไม่เสีย
ใช่ ไม่ วัว วัวฆ่าข้างนอกก็เสีย
ไม่เสียไม่เสียพี่ไปลองฆ่าแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อ่า โอเคนะฮะ สำหรับโปรเจกต์ของ พี่นิก อ่ะ คุณนิกหรือพี่นิกเนี่ยก็ฝากกันไปแล้ว
เดสเปซ เดสเปซหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นนะครับ อ่า
ภาคแรกครับภาคสุดจะหลอนมหาปลัยนะฮะ
นี่สเปซหนึ่งหลอนก็เดสเปซสามอีกเหรอ จริงอะ
เอออืมหลอนกว่า แต่ถ้าเกิดเล่น Dead Space สามอ่ะตรงไหนหลอนอุ้ยเหี้ย Enderman
เอาเฮ้ย
มันเบ้งอ่ะ
เสียงแม่งวืดเลย นั่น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  เออ ตาย
ไปไหนวะ
ตายแล้ว
โดนกระล็อกโดนฆ่าโดย Enderman
ใช่ เพราะว่าเลือดเหลือสองหลอดได้
มันตายแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พี่หามันไม่เจอ
อ่า เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเรียบๆนะฮะ แต่ว่า
มันไม่เรียกนะครับแบบเนี้ย
อืม
ล็อกบอกมึงจะกวนตีนกูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยเสียงใครวะ
เสียงใคร เฮ้ย บ้านนี้นะ เอ้ย มามามา
โดโดฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
ฆ่าฆ่าเว้ย มาแล้วชอบฆ่ามา
อ่า นี่อ่านอยู่วะเนี่ย
อัดอยู่ อัดอยู่ อ้าว
โอ้ตีพี่ทำไมเจ็บ
ตีผิดคน เอ้ย หนี ตีแล้วหนี เขาเรียกอย่างเงี้ย
โอ้มีกระตกนิดหน่อย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตีแล้วหนี
ตีแล้วชิ่งเฮ้ยล็อกล็อกล็อก
หืม บ้านคน
ขุดไหมขุดไหม
เกียนโชว์ออก ออก YouTube ไม่เป็นไรครับเรา
เออ
เราเป็นนักเกียน
<laughs> ได้ข่าวเซิร์ฟก่อนก็เคยเกณฑ์คนอื่นมาแล้วนี่
แม่พูดซะ
เซิร์ฟ แอล จี อ่ะผมจำได้
เซิร์ฟ แอล จี เซิร์ฟ แอล จี อะไร ไม่ อันนั้นหมายถึง เอ็ม เอ็ม
อ๋อ
อ่า
เห็นมีเซิร์ฟหนึ่งไม่ใช่เหรอที่ล็อกอัดกับพี่ปองอ่ะ
พี่ปอง
เออพี่ปิงปองอ่ะพี่ลูกปิงปองมหาปลัยอ่ะ
อ๋อ ที่เราบอกชื่อปองแล้วบอกปิงปอง
อืม
คนเซิร์ฟนั้นจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เพราะโปรเจกต์นั้นน่าจะยุบทิ้งไปแล้ว
เลิกไปแล้วขุดแม่มนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณถามว่าใครสอนให้ผมเกรียนก็บอกว่าไอพีทนะ
ครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะฮะ ก็ลองย้อนไปดู Trailrunner Plus นะฮะ ก็จะรู้จักคุณพีทนั่นเอง
นะครับก็คือคนที่มันอัดกับกะล็อกนะฮะแต่
ครับ ในเกม Trailrunner Plus
แต่ มันก็เป็นเพื่อนที่โรงเรียนผมนะครับปีที่แล้วอยู่ห้องเดียวกับผมปีนี้โดนจับแยกห้อง
ผอ.จับหรือไง
เปล่าก็อยู่คนละห้องไงไอพีทอยู่ห้องสี่พี่อยู่ห้องห้า
ห้องไหนดีกว่า
ห้องสี่
อ้าว พี่พีทเรียนเก่งเหรอ
อืมแต่ก็เกมก็พอๆกับพี่อ่ะทุกวันออนทุกวัน
อืม
บ้านใครไม่รู้เกรียนแม่ม
คือฮะ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับคุณนิกครับ
วันที่สองเดือนเดือนนะครับเออนั่นแหละเดือนสิบ
สิบ ปีสองห้าห้าหกนะฮะ ก็พรุ่งนี้ผมต้องไปเรียนพิเศษนะฮะ แล้วก็เรียนจันทร์ถึงเสาร์นะฮะ ก็ถ้าคลิป
ไหนบอกเรียนถึงจันทร์ถึงศุกร์ไง
อ๋อ ดูตารางผิด แม่ดูผิด
ครับ
จันทร์ถึงเสาร์ ก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิป
เด็กเรียนนะ
หรือจะมาอัพตอนดึกๆ อย่างประมาณห้าโมงคือเลิกเรียนนะ
ก็คือ
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งเลิกเรียนโอ้โห
ห้าโมงครึ่งเลิกเรียน
กว่าพี่จะกลับถึงบ้านก็นะห้าโมงครึ่ง
แปดโมงถึงห้าโมงครึ่งนะฮะ ประมาณนั้น ก็ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาแวะเวียนดูchannel ของผมด้วยนะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิป
นะฮะก็อย่าลืมครับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม channel NikGamer นะฮะ ของพี่นิกหรือคุณนิกนี่เองนะครับ
นะครับ ไม่ใช่ channel มันมันสำหรับคนมันมันอย่างคุณทุยเฮียแล้วคุณจะไปโฆษณาให้เขาทำไมเนี่ย
ถ้าคุณกำลังหาร้านขายเกมที่มีคุณภาพ
มันเกมเมอร์เนี่ย
ที่ซื้อที่ชัวร์ป้าและมีเกมมากมาย
ซื้อได้เปล่า
ทั้ง Steam Wallet และเติมเกมออนไลน์ก็สามารถ
จับจองกันได้ที่เกม
เกม Feeling
เกมฟิลลิ่ง เกมฟิชเจอริง
สนุกทุกความสุข สนุกทุกการเล่น อย่าลืมมาสนับสนุนเกมไทยกันเยอะๆนะครับ
กูว่า กูว่ารายการโดน แอล ซี
ทุยโดนลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรฮะเรามี YouTube Partner ฮะ
เออ
ขออภัยนะที่พูดเล่นนะฮะ
ไปแก้
แค่โฆษณาเล่นนะฮะ
เดี๋ยว
พี่เอกครับขอโทษครับ ไม่ใช่ละ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ข่าวมีสปอนเซอร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอนะก็ขอ
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ย แต่ Steamchoice ตอนนี้ยังไม่ไม่เปิดให้บริการนะ
เออ ไม่เปิด
อ่ะยังไงสำหรับใครที่สนใจนะฮะ
นะ
การเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมต่างๆนะฮะ อย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดที่ thai easy v p s dot com นะฮะ อ่า สปอนเซอร์ของเรานะฮะ
เว็บอะไรวะ
สนับสนุนโดย Thai Easy V P S เย้ยังรอ
Steam Choice
และ Steamchoice เย
เอ้อแล้วก็อะไรอีกไม่รู้
หมดแล้ว ที่เหลือ cancel เออสำหรับ ติดต่อเป็นสปอนเซอร์ฮะ ติดต่อได้ที่คุณนิกครับ ทุย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวการติดต่อฮะ ติดต่อผมหรือติดต่อจะมาคุยเล่นหรืออะไรยังไง เดี๋ยวผมทิ้ง Skype ไว้ใต้คลิปกับ Facebook นะฮะ
อืมอย่าลืมทิ้งตู้ด้วยล่ะ
ฮะ อันนั้นมา channel พี่ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้ง channel คุณ
<laughs> เล่น
นิกไว้ใน
นี่เกม
description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ
นะครับ
อย่าลืมติดตาม NikGamer KLPPKS และ Hellnizer นะครับ สวัสดีคร
เอัอนายบอกนายบอกยังไม่โฆษณาให้แค่นัดเนี่ย
บ ไม่ได้โฆษณา เขาเรียกสนธยา
<laughs> สนธยาเลย
งั้นก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
โอ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ